วันนี้เนี่ยก็ได้รับมอบหมายนะครับให้มาพูดเรื่องของทิศทางต่อไปของพรรคก้าวไกลนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะก้าวต่อกันอย่างไรบ้างซึ่งก็เป็นหัวข้อที่ผมเองก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับสมาชิกในหลายพื้นที่ทั่วประเทศเช่นกันนะครับแต่ละสุดสัปดาห์เนี่ยสสก้าวไกลก็จะกระจายตัวไปในแต่ละจังหวัดแล้วก็จัดกิจกรรมลักษณะแบบนี้เพื่อสร้างบทสนทนาและก็แลกเปลี่ยนมุมมองกับสมาชิกครับ ถ้าพูดถึงก้าวต่อไปของพรรคก้าวไกลนะครับก็ต้องยอมรับว่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะหลังจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย สิ่งที่มันอยู่ในใจหรือคำถามที่มันอยู่ในใจของเพื่อนๆสมาชิกหลายคนก็คือว่า นิติสงครามที่กำลังเกิดขึ้นและจะตามมาเนี่ยจะส่งผลอย่างไรบ้างต่อสถานะของพรรคก้าวไกลนะครับอย่างที่เรารู้กันตอนนี้เนี่ยหลายคนก็เพ่งเล็งไปที่สองสมรภูมิสมรภูมิที่หนึ่งก็คือสมรภูมิกกตนะครับที่มีการยื่นเรื่องเพื่อจะนำไปสู่การยุบพรรค สมรภูมิที่สองซึ่งคงเป็นสมรภูมิที่ใช้เวลานานกว่าก็คือการยื่นเรื่องไปที่ปปชนะครับเพื่อพยายามจะเรียกร้องให้มีการตัดสิทธิ์นักการเมืองก้าวไกลบางส่วนนะครับบน ข้อกล่าวหาเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าอยากจะสื่อสารสั้นๆนะครับเพียงแค่สามประเด็นนะครับโดยเฉพาะข้อกังวลที่ผมเข้าใจว่าเพื่อนๆสมาชิกหลายคนมีเกี่ยวกับเรื่องการยุบพรรคนะครับประเด็นที่หนึ่งเนี่ยสำคัญมากผมคิดว่าเราต้องอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าพรรคถูกยุบแน่นะครับหลังจากไปคุยกับสมาชิกหลายคนเนี่ยต้องยอมรับว่าบทสนทนาหลายครั้งมันมักจะเริ่มต้นว่ายุบแล้วเอาไงต่อนะครับแต่ผมต้องย้อนรีวายกลับไปก่อนว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าพรรคถูกยุบแน่นะครับผมเชื่อว่าทีมกฎหมายของเราก็ดีนะครับแล้วก็ผู้บริหารของเราก็ดีก็จะพยายามทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเราผ่านกระบวนการที่มันจะเกิดขึ้นนะครับถ้าเปรียบเทียบเหมือนเกมฟุตบอลนะครับถ้าเราตามหลังอยู่แล้วยังไม่หมดเวลาเนี่ยเราไม่มานั่งคิดนะครับว่ารอบหน้าจะวางแผนยังไงจะจัดผู้เล่นยังไงจะวิเคราะห์คู่แข่งยังไงเราก็ต้องทำเต็มที่ในสนามจนกระทั่งถึงวินาทีสุดท้ายเพื่อพยายามจะชนะในสนามนั้นให้ได้นะครับและผมย้ำว่าการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพรรคก้าวไกลต่อกรณีการยุบพรรคเนี่ยไม่ได้มีความสำคัญเพียงแค่เฉพาะพรรคก้าวไกลอย่างเดียวแต่มันเป็นการพยายามจะยืนยันว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลทำหากในอนาคตมีการกระทำโดยพรรคการเมืองอื่นหรือว่านักการเมืองคนอื่นที่มีชุดความคิดแบบอื่นมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดนะครับผมคิดว่านี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญว่า ชัยชนะของพรรคก้าวไกลในคดียุบพรรคไม่ได้ส่งผลแค่ต่อพรรคก้าวไกลแต่เป็นการสร้างบรรทัดฐานและยืนยันความบริสุทธิ์ของเราซึ่งจะสำคัญต่อการเมืองไทยนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ หลายคนก็อย่างที่คุณชัยธวัชเกริ่นไว้นะครับก็อาจจะมองว่า ถ้ายุบพรรคไปแล้วนะครับยังไงพรรคก็ต้องโตนะครับ หรือว่ายุบไปแล้วเนี่ยก็ยิ่งทำให้คนอาจเห็นความผิดปกติในการเมืองไทยมากขึ้นแล้วก็แปรมาสู่จำนวนผู้สนับสนุนเพิ่มเติมขึ้นนะครับแต่ประเด็นที่สองที่ผมอยากจะย้ำกับทุกคนก็คือว่าเราต้องช่วยกันยืนยันนะว่า อย่าทำให้บทสนทนาเรื่องการยุบพรรคเนี่ยมันเป็นบทสนทนาที่กลายเป็นเรื่องปกติ หรือประชาชนชินชานะครับผมเข้าใจว่าประวัติศาสตร์การเมืองไทยเนี่ยมันมีการยุบพรรคเกิดขึ้นในหลายครั้งหลายยุคหลายสมัยนะครับแต่เราต้องพยายามจะช่วยกันสร้างบรรยากาศและก็ปรับเปลี่ยนระบบการเมืองเพื่อไม่ให้การยุบพรรคนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใดๆก็ตามนะครับส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นที่สามที่อยากจะฝากก็คือว่า แน่นอนผมก็เชื่อนะครับว่าหากสมมติกรณีเลวร้ายมันเกิดขึ้นจริงนะครับและมันมีการยุบพรรคเกิดขึ้นจริงเนี่ยยังไงสิ่งที่มันยุบไม่ได้ก็คือชุดความคิดอุดมการณ์ที่มันหลอมรวมผู้สนับสนุนพรรคที่ยังไงมันก็ต้องไปต่อผ่านยานพาหนะอื่นๆนะครับแต่หลายคนอาจจะมองด้วยซ้ำว่า อย่างที่บอกคือยิ่งยุบแล้วคนอาจจะเห็นความผิดปกติมากขึ้นอาจจะมีแนวร่วมเพิ่มขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เลยนำมาสู่ชุดความคิดว่ายิ่งยุบยิ่งโตแต่ผมอยากจะทิ้งแบบนี้ว่า เราไม่ต้องถูกยุบเราก็โตได้นะครับ <laughs> เราไม่ต้องถูกยุบเราก็โตได้แล้วผมคิดว่าเราทุกคนในที่นี้อยากโตโดยที่ไม่ได้ถูกยุบนะครับแล้วก็โตในการสร้างผลงานทางการเมืองนะครับทำงานเชิงความคิดเพื่อทำให้ คนในประเทศนี้หันมาร่วมฝันกับเรามากขึ้นหันมาเชื่อมั่นในแนวทางที่เรานำเสนอกับสังคมมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นประเด็นสั้นๆที่อยากจะฝากเกี่ยวกับเรื่องกรณีการยุบพรรคนะครับดังนั้นเนี่ยณเวลานี้ผมไม่สามารถยืนยันได้และไม่เชื่อว่าในที่นี้มีใครที่สามารถยืนยันได้ว่านิติสงครามทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นจะไปลงเอยอย่างไรนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าอะไรบ้างที่มันอยู่ในการควบคุมของคนของพรรคก้าวไกลที่อยู่ในการควบคุมของสมาชิกทุกคนในพรรคก้าวไกลนั่นคือการพยายามจะทำงานต่อไปนะครับพิสูจน์ผ่านการกระทำพิสูจน์ผ่านการทำงานเพื่อผลักดันการเปลี่ยนแปลงให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมไม่อยากให้เราทำให้หรือว่าไม่อยากให้นิติสงครามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำให้เราเสียสมาธิออกจากการเดินหน้าในการทำงานแล้วก็พิสูจน์ว่าแนวทางที่เราเสนอเนี่ยเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนที่สุดจริงๆนะครับก็เลยอยากจะทิ้งท้ายว่าแล้วถ้าเราจะเดินหน้าด้วยการทำงานพื้นที่ที่เรามีในการทำงานเนี่ยมันมีพื้นที่อะไรบ้างนะครับผมคิดว่าถ้าสรุปสั้นๆเนี่ยมันมีสี่พื้นที่ที่สำคัญนะครับ พื้นที่ที่หนึ่งแน่นอนนะครับคือพื้นที่ของสภาผู้แทนราษฎร ถึงแม้เราไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีกำลังหรือว่าจำนวนผู้แทนราษฎรเยอะที่สุดในบรรดาพรรคการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้พื้นที่นี้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดในการผลักดันวาระการเปลี่ยนแปลง วิธีหนึ่งนะครับที่เราจะใช้ในการผลักดันการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่สภาเนี่ยคือการเสนอร่างกฎหมายนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยพรรคก้าวไกลหรือว่าสสพรรคก้าวไกลเสนอไปแล้วรวมกันเกือบจะห้าสิบฉบับนะครับถ้าใครสนใจรายละเอียดว่ามีหัวข้ออะไรบ้างนะครับมีเนื้อหาอย่างไรบ้างสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของพรรคนะครับหรือว่าถ้าพิมพ์ ยู อาร์ แอล คือ promise ที่แปลว่าสัญญา dot move forward party dot org นะครับผมอยากจะทิ้งสั้นๆเรื่องนี้นะครับว่า หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าเป็นฝ่ายค้านเสนอกฎหมายไปทำไมนะครับท้ายสุดแล้วเสนอเข้าไปเราก็มีเสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่งถ้าสสพรรครัฐบาลไม่โหวตให้กฎหมายมันก็ตกไปนะครับแต่ผมอยากจะย้ำประเด็นสำคัญคือตัวชี้วัดความสำเร็จของการทำงานสภาของพรรคก้าวไกลไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ากฎหมายก้าวไกลผ่านกี่ฉบับเท่านั้น แน่นอนดีที่สุดคือเราเสนอเข้าไปแล้วสสรัฐบาลโหวตเห็นชอบและกฎหมายเราผ่านอันนี้แน่นอนเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับแต่ถึงแม้กฎหมายเราถูกปัดตก แต่หากการเสนอกฎหมายของเราเป็นการดึงรัฐบาลมาคุยในวาระที่เราคิดว่าสำคัญและเป็นการดึงรัฐบาลให้ต้องตอบคำถามหรือแม้กระทั่งเสนอคำตอบของตนเองเกี่ยวกับวาระที่สำคัญ เราก็มองว่าอันนั้นก็เป็นความสำเร็จในการผลักดันการเปลี่ยนแปลง สมมติเราเสนอกฎหมายเข้าไปเรื่องหนึ่งเราเสนอไปสิบอย่างในร่างของเราปรากฏว่าจากรัฐบาลที่ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากหันมาสนใจเรื่องนี้หันมาคิดเรื่องนี้และตกผลึกว่าเขาเห็นด้วยกับหกอย่างของเราไม่เห็นด้วยกับสี่อย่าง และเขาเสนอร่างของเขาเข้ามาที่มีหกอย่างดังกล่าวและเขาปัดตกร่างของเราแน่นอนครับสื่อก็จะพาดหัวว่ากฎหมายก้าวไกลตกอีกแล้วแต่สำหรับเราเราประสบความสำเร็จหกจากสิบอย่างที่เราเสนอไปเพราะมันกลายเป็นว่าถึงแม้กฎหมายก้าวไกลไม่ผ่านแต่กฎหมายรัฐบาลที่ผ่านไปนั้นเนี่ยมีองค์ประกอบหลายอย่างที่เราเห็นด้วยนะครับและเราก็มองว่าการกระทำของเราไม่มากก็น้อยเป็นการพยายามดึงรัฐบาลมาคุยมาผลักดันในวาระที่เราเห็นว่าสำคัญดังนั้นอันนี้คือพื้นที่ที่หนึ่งคือพื้นที่การทำงานของสภาและความสำคัญในการเสนอร่างกฎหมายความสำเร็จไม่ได้วัดเพียงแค่ว่าร่างกฎหมายก้าวไกลผ่านกี่ฉบับความสำเร็จคือว่าการทำงานของสสก้าวไกลในสภาทำให้สังคมไทยนี้ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนในช่วงสี่ปีข้างหน้านะครับอันนี้คือพื้นที่ที่หนึ่ง พื้นที่ที่สองครับคือพื้นที่เชิงความคิดนะครับคือนอกจากการพยายามจะผลักดันการเปลี่ยนแปลงกฎหมายการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่คุณชัยธวัชพูดไว้ที่สำคัญมากคือพื้นที่ทางความคิดคือทำยังไงให้ถึงแม้กฎหมายมันยังไม่ผ่านนะครับรัฐบาลอาจจะไม่เสนอกฎหมายที่สอดคล้องกับของเราก็จริงแต่ทำยังไงให้ประชาชนนอกสภาทั่วประเทศเนี่ยหันมาให้ความสำคัญให้ความสนใจหรือแม้กระทั่งสนับสนุนแนวทางของเรามากขึ้นซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นบทบาทที่สมาชิกทุกคนทั่วประเทศทั้ง เจ็ดหมื่น แปดหมื่น คนนั้นสามารถร่วมกันทำได้ มีสมาชิกคนหนึ่งที่ชลบุรีเมื่อวันก่อนถามผมว่ารับมือยังไงเวลาเจอคนเห็นต่างเวลาเราไปเดินหาเสียงและเจอคนเห็นต่างเนี่ย ผมตอบกลับไปว่าผมดีใจมากนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าในโลกโซเชียลปัจจุบันเนาะที่อัลกอริทึมหรือวิธีการคำนวณเนี่ยโหมันดีมากถึงขั้นที่ว่าคุณจะเจอแต่สิ่งที่คุณชอบคุณจะเจอแต่เนื้อหาที่คุณชอบคนจะคุณจะเจอแต่คลิปของคนที่มีชุดความคิดเหมือนกับคุณเนี่ยโอกาสในการได้สื่อสารกับคนที่เห็นต่างเนี่ยมันน้อยมากนะครับถ้าสมมุติผมเดินไปลงในพื้นที่และเจอคนที่เชียร์เราเนี่ยผมรู้แหละว่าเขาอาจจะได้ยินสิ่งที่ผมเคยพูดมาแล้วอาจจะมาร่วมงานสมาชิกนี้อาจจะกดตาม Facebook ของพรรคอาจจะมาฟังงานเสวนานี้เป็นต้นแต่ถ้าผมไปเจอคนที่เห็นต่างเนี่ยผมมั่นใจว่าเขาอาจจะไม่เคยฟัง ความคิดของพรรคก้าวไกลจริงๆเขาอาจจะไม่ได้กดไลค์ของเราหรืออย่างน้อยอัลกอริทึมก็ไม่ได้ทำให้เขาเห็นคลิปการสื่อสารของตัวแทนพรรคก้าวไกลเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เราเจอคนเห็นต่างในพื้นที่จริงๆเนี่ยมันคือโอกาสในไม่กี่ครั้งที่เราได้มีโอกาสสื่อสารชุดความคิดของเราอธิบายหลักการและเหตุผลของเรากับคนที่เห็นต่างมันเป็นโอกาสสำคัญมากในการพยายามจะเปลี่ยนความคิดและก็รณรงค์ทางความคิดกับคนเหล่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมอยากให้เรามองไม่ว่าเขาจะใช้ภาษาแบบไหนท่าทีแบบไหนเนี่ยอยากให้มองมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นโอกาสอันดีในการได้ทำงานเชิงความคิดอันนี้คือพื้นที่ที่สอง พื้นที่ที่สามนะครับที่คุณพิจารณ์ได้พูดไปเมื่อสักครู่คือพื้นที่ของพรรคนะครับทำยังไงให้พรรคการเมืองของเรามันมีความเป็นสถาบันมากขึ้นไม่ได้ยึดโยงกับตัวบุคคลแต่ทำยังไงให้ถึงแม้ในอนาคตข้างหน้าที่ไม่มีใครในที่นี้ มีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วพรรคการเมืองที่มันเป็นยานพาหนะของชุดความคิดแบบนี้เนี่ยมันก็ไปต่อได้นะครับซึ่งแน่นอนวิธีหนึ่งก็คือการพยายามจะเพิ่มจำนวนสมาชิกให้มันกว้างขึ้นอีกวิธีหนึ่งก็เพิ่มการมีส่วนร่วมของสมาชิกแต่ละคนให้มันลึกลงไปกว่าเดิมนะครับและผมคิดว่าท้ายสุดแล้วเนี่ย การที่ เรามาวิเคราะห์จำนวนสมาชิกที่พรรคการเมืองมีเนี่ยมันเป็น เค พี ไอ สำคัญมากในการวัดว่าพรรคการเมืองนั้นประสบความสำเร็จแค่ไหนในการสร้างความไว้วางใจกับประชาชนนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันโครงสร้างสมาชิกตอนนี้นอกจากสมัครตลอดชีพแล้วมันมีสมัครรายปีเนาะ ถ้าคิดนิดนึงมันเหมือนกับเวลาเราสมัคร Netflix หรือ Subscription ใช่ไหมครับตัวชี้วัดจำนวนสมาชิกมันบ่งบอกได้เลยว่าเขาพึงพอใจกับสินค้าบริการที่เราได้หรือเปล่าเพราะถ้าเขาสมัครไปแล้วรอบหนึ่งและเขารู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์เขาเขาหยุดสมัครสมาชิกจำนวนสมาชิกมันก็ลดลงได้นะครับดังนั้นการรักษาและเพิ่มจำนวนสมาชิกถือว่าเป็นตัวชี้วัดสำคัญของพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็ข่าวดีที่อยากจะประกาศคือว่าตอนนี้เนี่ยกกต.มีการปรับระเบียบนะครับทำให้การสมัครสมาชิกเนี่ยไม่ต้องใช้สำเนาทะเบียนบ้านอีกต่อไปนะครับแต่แต่นี้มีแต่ที่สำคัญแต่ข้อบังคับของพรรคเรามันยังยึดกับ ระเบียบเก่าดังนั้นเนี่ยพอมีประชุมใหญ่ในช่วงปลายเมษาเราปรับระเบียบให้มันสอดคล้องกับ ปรับข้อบังคับพรรคให้สอดคล้องกับระเบียบใหม่เนี่ยจะทำให้เราสามารถเชิญชวนคนมาสมัครสมาชิกโดยที่ไม่ต้องใช้หลักฐานเรื่องของทะเบียนบ้านได้และทำให้เราได้มีการพูดคุยตั้งบูธเชิญชวนคนมาสมัครสมาชิกได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นนะครับส่วนพื้นที่สุดท้ายนะครับที่อาจจะยังไม่ได้มีใครพูดถึงนะครับแต่ก็สำคัญเช่นกันคือพื้นที่ของ การเมืองท้องถิ่นนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยหลายคนน่าจะจำได้ว่าก้าวไกลเราประกาศว่าจะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นนะครับโดยเริ่มต้นจากเวทีระดับจังหวัดหรือว่าอบจที่จะเกิดขึ้น เลือกตั้งจริงๆจะเกิดขึ้นต้นปีหกแปดแล้วก็มีการรณรงค์ตั้งแต่ปีหกเจ็ดนะครับซึ่งณเวลานี้เนี่ยเราเปิดรับสมัครไปแล้วสิบหกจังหวัดเข้าใจว่ามีประมาณห้าจังหวัดที่ ได้รับการเคาะไปแล้วนะครับหรือว่ามีการคัดเลือกเสร็จสิ้นแล้วนะครับว่าใครจะมาเป็นผู้สมัครในนามของพรรคก้าวไกลซึ่งเดี๋ยวคงมีการเปิดตัวแล้วก็แนะนำผู้สมัครกันในภายภาคหน้าแต่อยากจะพูดสั้นๆว่าผมคิดว่าการที่พรรคก้าวไกลกระโดดเข้าไปทำงานการเมืองท้องถิ่นเนี่ยมันส่งผลสำคัญทั้งทางตรงและทางอ้อม ทางตรงเลยเนี่ยแน่นอนมันเป็นโอกาสในการให้เราได้ไปผลักดันนโยบายบางประการที่เราอาจจะไม่มีโอกาสวันนี้ในการผลักดันระดับประเทศแต่ผลักดันได้ในระดับท้องถิ่นและผมคิดว่าบทเรียนของคณะก้าวหน้านะครับที่ทำสี่ปีที่ผ่านมาก็ชี้เห็นชัดว่ามันมีบางพื้นที่ที่เราสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนได้แม้อำนาจและงบประมาณของท้องถิ่นปัจจุบันอาจจะยังจำกัดก็ตามอย่างเช่นผลงานเรื่องน้ำประปาดื่มได้ที่เราเห็นกันที่ร้อยเอ็ดเป็นต้นนะครับแต่ผลกระทบทางอ้อมหรือว่าประโยชน์ทางอ้อมที่ผมคิดว่ามันจะตามมาด้วยนะครับคือการที่ทำให้ให้พรรคก้าวไกลได้มีโอกาสพิสูจน์ฝีมือในการบริหารให้ประชาชนได้เห็น หลายครั้งเนี่ยเวลาเรารณรงค์เลือกตั้งก็จะมีเสียงสะท้อนกลับมาว่าชอบมากเลยนโยบายก้าวไกลพูดดีแนวคิดดีแต่ไม่รู้ว่าเข้าไปสู่อำนาจแล้วจะทำได้จริงหรือเปล่าทำได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงหรือเปล่าทำได้อย่างโปร่งใสจริงหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราได้มีโอกาสส่งคนของก้าวไกลเข้าไปในการการเมืองท้องถิ่นและพิสูจน์ได้เห็นว่าคนของก้าวไกลมีฝีมือในการแปลแนวความคิดที่มันตอบโจทย์ประชาชนเนี่ยมาเป็นการปฏิบัติที่ขับเคลื่อนผลงานได้จริงๆเนี่ยผมคิดว่าอันนี้มันจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนมากขึ้นถ้ามองไปถึงการเลือกตั้งครั้งถัดไปด้วยที่เขาอยากจะให้พรรคก้าวไกลนั้นเข้ามาเป็นรัฐบาลนะครับดังนั้นเนี่ยสรุปทิ้งท้ายคือว่า ไม่ว่าสภาวะนิติสงครามจะเป็นยังไงเนาะไม่ว่าอากาศสภาพแวดล้อมอากาศมันจะแปรปรวนแค่ไหนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราทำได้แล้วไม่ว่าผลลัพธ์ของนิติสงครามจะเป็นยังไงก็เป็นสิ่งที่ทำแล้วเป็นประโยชน์ต่อพรรคเป็นประโยชน์ต่อประชาชนแน่นอนคือการพิสูจน์ด้วยการเดินหน้าในการทำงานในสี่พื้นที่สำคัญพื้นที่สภาพื้นที่ทางความคิดพื้นที่ในการสร้างพรรคแล้วก็พื้นที่ของท้องถิ่นนะครับก็ ขอในรอบนี้ก็ขอประมาณนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้แล้วก็มาร่วมกันขับเคลื่อนภารกิจของพรรคไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ